และตอนนี้นะครับคุณเบญจาก็ได้พามาที่ ร้านสะดวกซื้อเป็นร้านขายกับข้าวนะครับ ค่อนข้างรกนะครับ แต่เราไม่แคร์ นี่ก็จะเป็นพยุงแต่พยุงกินไม่ได้นะครับที่มานี่คือมาเก็บผักบุ้ง คุณเบญจามะม่วงอะไรครับเนี่ย
แก้วขมิ้น
ม่วงแก้วขมิ้นอันนี้ปลูกได้กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
6-7 เดือน
ประมาณ 6-7 เดือน อันนี้ฝรั่งอะไรครับเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้นะครับเป็นฝรั่งไม่รู้นะครับตอนนี้
ฝรั่งแดง
ว่าฝรั่งดำเหมือนในพวกอะไรของดำไหว้ราหูเปล่าเหมือนสะเดาดำเงี้ย ไม่รู้
ก็ซื้อ
อันนี้ต้นอะไรครับเนี่ย
มะกอก
มะกอกนะครับ อันติดลูกแล้วนี่
ใช่มันตอนไงมันจะติดลูกเร็ว
อ๋อมะกอกตอนจะติดลูกเร็ว
ต้องคอยเก็บออก
ตอนนี้เราก็มาฝั่งนี้บ้างนะครับ มาดูกันว่าในซอยนี้มีอะไร นี่ก็จะเป็นต้นข้าวฟ่างนะครับ รูปร่างเหมือนข้าวโพดจริงๆเป็นข้าวฟ่างคุณเบจาอันนี้ฝรั่งอะไรครับเนี่ย ใช่ฝรั่งจริงจูฉ่ายไหมครับ <laughs> หงเป่าสือ
เออ
มันเรียกยากหงเป่าสือผมก็เลยเรียกจริงจูฉ่ายมันง่ายดี <laughs> ก็ในโซนนี้ก็จะมีไม้ป่านะครับ ยางนานะครับยางนา เห็นไหม แล้วก็มีน้อยหนาปลูกผสมผสมกันไปนะครับมีพยุง มะค่า แล้วก็ต้นสัก ดอกไม้นะครับดอกไม้นี่จะมีทุกที่คือยายเบนเนี่ยก็จะเป็นคนแบบว่าชอบล่อแมลงพวกผึ้งพวกมิ้มพวกรู้สึกว่าจะทำให้ระบบนิเวศมัน ครบนี่จำได้ว่าเบญจามีงูเหลือมด้วยนะ อันนี้เป็นเพกาต้นเตี้ยนะครับเดิมทีก็มันก็สูงขึ้นปกติแหละ แต่ว่ายายเบนเขาเอามีดตัดกลางต้นเลยก็เลยกลายเป็นเพกาต้นเตี้ยไปนะครับนี่เป็นมะฮอกกานีนะครับมะฮอกกานี ต้นสูงอันนี้สูงเท่ากับ สูงท่วมหัวผมแล้วก็น่าจะประมาณ170 เซนได้นะครับ เป็นยางนาเพิ่งปลูกอันนี้เป็นกฐินเทพานะครับ3 เดือนเห็นไหม ดูความสูงของกฐินเทพา3 เดือนกับยายเบนนะครับไม่รู้ว่ามันโตเร็วหรือว่ายายเบนเตี้ยก็ไม่รู้ครับเตี้ยด้วยป้อมด้วยอ้วนด้วยนะครับ หายเข้าไปในป่านะครับงูเหลือมกินนะครับ น่าเห็นไหมกฐินเทพา3 เดือน ไวมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพริกด่างนะครับเป็นพริกด่าง ขึ้นแข่งกับมะม่วงก็เลยกลายเป็นพันธุ์ใหม่มะม่วงพริกนะครับ
นี่ดูพริกต้นนี้ดิ
ไหนครับ <laughs> อันนี้พริกแอบนะครับอันนี้พริกแอบ คือเอาไว้สำหรับแบบ เดี๋ยว ป้องกันขโมยเดี๋ยวขโมยเห็นนะครับพริกแอบ อันนี้คือมะเขือยาวอ่ะคุณเบญจาโชว์มะเขือยาวหน่อย เป็นมะเขือยาวนะครับเนี่ย2ลูกนะครับ3 4เอาเฉพาะที่เด็ดวันนี้5เนี่ยครับต้นเตี้ยๆแค่นี้6อันนี้เรามาเจอแล้วนะครับสะเดาไหว้ราหูนะครับสะเดาดำนะครับ นี่ สะเดาดำ แต่เป็น อันนี้เป็นพริกชี้ฟ้านะครับพริกอยู่ในร่ม <laughs> คือมาแอบ เหมือนกับ กลัวใครมาเก็บนะมั้ง มาแอบอยู่ใต้ต้นสักนะครับ ก็จะมีต้นนี้นะครับกับต้นโน้น พอได้กินอยู่ มาเจออันนี้พริกชี้ดินนะครับอันนี้พริกชี้ดิน คือ ก็งงเหมือนกันนะไอ้ต้นนึงอ่ะ ชี้ฟ้านะครับอีกต้นนี้ชี้ดินคือถามจริงอ่ะมึงไม่อ่านรายกลุ่มกันเหรอวะว่าเขาทำกันยังไงเนี่ย ตรงคันนี้ก็จะมีนาอยู่ติดกันก็จะเป็นกข79นะครับเพราะปีนี้ทำกข79ที่ อันนี้แล้วเราก็จะมาถึงนะครับอันนี้เป็นมะเขือ เจ้าพญานะครับมีทั้งปิงวังยมน่านอยู่ในนี้เลยนะครับเป็นมะเขือเจ้าพญา ซุปเปอร์มาร์เก็ตเรานะครับตอนนี้มี กินอยู่ก็ พริกไม่ได้เก็บนะครับวันนี้พริกเยอะ ครับนอกจากผักบุ้งแล้วก็จะมีตะกร้าเนี้ยที่เข้าไปซุปเปอร์มาร์เก็ตเมื่อกี้นะครับได้มา ก็ เดี๋ยววันนี้ครับ